摇到你的小猫猫。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox กันนะคะ แล้วเราจะเล่น map ที่เป็น map obby นะ เดี๋ยวนะดูก่อนเฮ้ย ไม่ใช่ไอ map นี้ เราจะเล่น map Piggy กันนะคะ มาเลยเริ่มเลย เอาละเอาละเอาละ นั่นแน่ เข้ามาทีไรเป็นแบบนี้ทุกที โอเค เจอเพื่อน หนึ่ง EA ทำไมเล่นยากจังในโทรศัพท์ ปกติเล่นอยู่ในคอมง่ายกว่าเยอะเลย โมเก่งโมเก่ง เดี๋ยวนะเฮ้ยพิกกี้ตื่นแล้ว ว้าว ไอหมูอ้วน หมูอ้วนตื่นเก่งแล้ว ตื่นเก่งนะจ๊ะ ไม่นะพิกกี้ พิกกี้ไม่ใช่ตัวแบบนี้ไม่ใช่หรือ แบบนะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ เปิดประตูไม่ได้ เปิดประตู โอเค เฮ้ย มันเหมือน เป็นเขาวงกตอะไรอย่างเงี้ยปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นทางลัด หาของก่อน ฉันไม่เข้าใจสิ่งนี้ เฮ้ย แล้วทำไมมันขับยากจัง กุญแจสีส้ม จริงๆเจอตั้งนานแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เรามีกุญแจสีส้มอะกุญแจสีส้ม เนี่ยกุญแจสีส้ม แล้วอยู่ๆประตูก็ปิดเฉยเลย ไม่มีอะไรอ่ะ มันเหมือนมีอะไรอยู่ด้านในอ่ะ แต่ว่าเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเราจะตาย นะ เราจะตาย เฮ้ย อันนี้ไขควง ไขควงครับ ไขควงเอ้ย นี่ไงประตู กุญแจสี ส้ม โอเค เปิดกุญแจสีส้มได้แหละ อุ้ย ปิดอีกแล้วอ่ะ อุ้ย ปิดด้วย อันนี้ก็ปิด อันน้องก็ปิด อุ้ยไดโนเสาร์ เป็นโครงกระดูกซะด้วยอันนี้อะไรวะ เดี๋ยวได้ยินเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเพื่อนด้วยเอ้ยทำไมมันบังคับยากจริงๆอะนะ นี่กุญแจ ไขควงไขควงไขควงฉันต้องการไขควงไขควงไขควง อุ้ย เสียงอะไร ดีนะเนี่ยได้ไขควงมา ไม่นะพี่เก้พี่เก้อย่าฆ่าฉัน ฉันขอโทษฉันผิดไปละ ทีนี้ก็ขอโทษบ่อยนะคะ นี่เดี๋ยวนะมันต้องตีตรงไหนนะลืม <coughs> ตายก่อนที่จะเอาไขควงไป ไปดูเพื่อนก่อนไอ้แจ๊ไปดูเพื่อนนะ โอเค กล้องส่องผีวันนี้เราพบกับสาวน้อยที่ ได้ยินเสียงหมานะคะอุ้ย แล้วเขาก็ตกลงไปเล่นเกมไปเรื่อยๆ เขาได้ไข่มาไข่เชี่ยแล้วนะ ไข่มาแล้วเขาก็เอาไปวางว้าวกูจะสีเขียวนะมึง แล้วเพื่อนเขาก็สามารถเปิดกุญแจได้ ว้าว เหลืออีกสองคนน้ำเกี่ยว อู้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ้าวเขาก็ได้ทำกันเขาไม่ออกไปเลยนะคะว้าวสุดยอดเพื่อนเชื่ออะไรคนเชื่ออะไรว่าไม่ออกไปสักที แล้วเขาก็ออกมาเย้เขา ได้ออกมาแล้วนะคะน่าเป็น อุ๊ยอันนี้ก็ออกมาแล้วนี่ก็ออกมา ตายเหมือนกัน game over เกมจบแล้วนะคะ เคเล่นคนต่อไป มาเลยนะคะมาดูกันนะคะว่า เราเนี่ยจะได้เป็นพิกกี้หรือเปล่าถ้าเราได้เป็นพิกกี้เนี่ยชิบหายแน่นอนนะคะ เอาล่ะเอาล่ะตั้งสมาธิตั้งสมาธิ ตอนไหนพวกมึงจะเข้ามา มีคนแต่งตัวสวยงามอยู่สองคนส่วนเราเป็นสายฟริกเกอร์นั่นนะ โอเคอันนี้ก็ได้ว่าแคมปิ้ง map อื่นเราไม่ว่าอุ้ยสี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน อย่างนี้ไม่ได้เหรอ ได้สิ ว้าวสุดท้ายก็ต้อง player player ทำไมไม่เอาบอทกันนะคะ ทำไมไม่เอาบอทกัน สุดท้ายก็ต้อง player มีคนออกไปแล้ว อ้าวมีคนออกไปอีก player player เราต้องหนีคนนี้นะคะ สงสัยว่าเราจะ ฉันน่ะ นี่เธอรู้ไหมว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อีนี่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมีลางสังหรณ์แปลกๆไปดูกันเลยห้อง <laughs> ไปเลยไปเลย พี่กี้อยู่ไหนวะ อันนี้ต้อง <gasps> ไม่นะ ไม่นะแกไอ้เหี้ยเฮ้ย อุ้ยพูดคำหลงพูดคำหยาบไป โอ้ย พิกกี้ตื่นแล้วพิกกี้ตื่น เราคงจะต้องซ่อนอยู่ในนี้ใช่ไหม ซ่อนอยู่ในนี้อันนี้ต้องการ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ทุกคนรีบไปเถอะรีบไปรีบไปมึงรีบไปดิเองเอ้ย ส่วนที่เราจะถามนะคะก็คือ สองคนนั้นคือใครมารายงานตัวนะคะ คือเล่นแมปพิกกี้ไงมันเลยรังสังหารบล็อก แล้วทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย เฮ้ย เราเจอที่สนุกแล้ว หมดสนุกแล้วสิหมดสนุกแล้วสิ เฮ้ย Prince พวกเธอหายไปสวย พวกเธอหายไปสวย สวย หมดสนุกล่าสิหมดสนุกล่าสิ ไม่นะ Pickers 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 ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ใช่พิกกี้เปล่า ใครเปิดประตูวะ เรากลัว ออกไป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 โอเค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  โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอกุญแจสีม่วงกุญแจสีม่วงอ้าว กุญแจสีแดงเฉยเลย แกเป็นคนขโมยกูจะขโมย เราจะเปิดอันติ วิ่งเร็ว ไม่จะเพิ่งวิ่ง เย้สุดยอดไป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 นี่นี่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยวมันทำไมมันบังคับยากจริงๆอันนี้บังคับยากจริงๆไม่ได้พูดไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ด้วยไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ คือจะสีฟ้าใช่ไหมคุณหยิบไปเลยสิเตียง เธอรู้ไหมว่า กุญแจสีฟ้าอยู่นั่น ทำไมบังคับยากจัง กว่าพิกกี้มันจะมาอุ้ย หรือว่าเราจะต้องสละ <gasps> ขาติด โอเคอุ้ยมีเพื่อนมาหนึ่งคน ทำไมมันยากจังอันนี้ยากจริง พิกกี้พิกกี้มานี่สิมานี่มาตีฉันแบะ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 รีบหนีสิรีบ รีบปี เอือไอ้เหี้ย ติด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  I'm Peppa Pig. Is it strap the tree horse? Oh no! Oh no! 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 เป็นไงบังคับยากอะเด้ แค่ จบตอนนี้เราก็ อันนี้คนนี้จุกเก่งนะบอกไว้ก่อน โอ้โห คุณจะวางอะไรนักหนา ปิ๊บปีดีปีปีปีดีดีดีปี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ไม่นะมันจะโดนตัวทองแล้วอ่ะรีบหนีไปก่อนซาร่ากูไม่ได้ชื่อซาร่ากูชื่อเจฮอร์ ห้องเชียร์อะไร คุณพี่ไม่ต้องวางใครเยอะขนาดนั้นก็ได้นะ ไฮไฮ อย่าปิดประตูเสียงดัง นะคะ มันน่ารำคาญค่ะแล้วมันก็เข้ามาซะด้วย
ไม่
หัวติด หัวติด หัวติดเหรอหัวติด ตีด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 ี อย่าพูดโอเคไหม เดี๋ยวเอือ อันปะปะปี้ ไอ้เจ้าปลาเจนฮอร์ส โอเคก็สำหรับคลิปนี้ปิดคลิปเถอะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรเพราะเกมมันมีเยอะมากๆเลย bye bye ค่ะ